สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแบ่งปันเพื่อนๆดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเกี่ยวด้านกีฬา ยิงปืนนะครับ อ่าผมก็เพิ่งเมื่อวานนี้ผมก็เข้าไปที่ตัวจังหวัดนะครับไปรับ เจ้าปืนที่ผมตั้งใจไว้เมื่อหลายปีที่แล้ววันนี้ก็ฝันที่เป็นจริงนะครับอ่า ปืนถูกต้อง ตามกฎหมายครับวันนี้ป .สาม เพิ่งออกมาครับนะ วิ่งไปเอาที่อำเภอ แล้วก็วิ่งเข้าที่ตัวจังหวัดนะครับ เจ้า Ruger สิบทับยี่สิบสอง takedown นะครับ ถอดประกอบได้นะครับนะ ก็จะมาดูกันว่าในกล่องนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ดูนะ มาดูกัน อ่า ก็คงจะรีวิวคร่าวๆนะครับ อืม อ๋อ อ่ะจะปืนไปไหนอ้าวลืม <laughs> อยู่ได้เองนะครับนะ ซึ่งถอดออก นะครับ นี่ครับตัวปืนจริงนะครับผม สิบทับยี่สิบสองนะครับ จุดสองสอง กึ่งอัตโนมัตินะครับนะจับปืนทุกครั้ง นิ้วอย่าเข้าโก่งไกนะครับแล้วก็ ตรวจสอบในรังเพลิง ว่ามีลูกกระสุนอยู่ในรังเพลิงไหม แล้วเลื่อนไกหันไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ อ่า ก็ได้นะครับนะ อ่าเข้า safe safe จุด safe นะครับผม มีอะไรมั่งนะครับนะทางร้านก็ให้ผม มามีอะไรมั่งอ่ะดู ก็มีคู่มือนะครับอ๋อคู่มือปืนนะครับ มีคู่มือของใช้งานนะครับ อ่า มีแส้ แส้ทำความสะอาดปืนนะครับ แล้วก็ สายสะพาย น้ำยาล้างนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับกุญแจล็อกปืนนะครับอืม อืม กุญแจล็อกปืน โอ้ แล้วก็มีกล้องนะครับซึ่งว่าผมซื้อเก็บไว้ ก่อนหน้าแล้วนะครับนะ นะครับนะ สำหรับ ติดตั้งเป็นกล้องเล็งยิงนะครับด้านบน ซื้อมาจากของคุณกฤชนก น้ำอิงสุตะนะครับนะซึ่งเป็นนักเล่นปืน นะครับนะ แล้วก็จะมีขาทราย ครับมีขาทรายสำหรับตั้งยิง ส่วนตัวนี้ผม ได้มาเนี่ยนะครับนะเกี่ยวกับด้านเอกสาร ที่คือป สามนะครับเพิ่งออกให้มา จากทางอำเภอนะครับตอนนี้ตัวจริงอยู่ที่ร้านปืนนะครับในตัวจังหวัดนะครับ ถ้าช่วงนี้ดีๆผมก็อยากไปที่วังบูรพานะครับเพราะผมก็เรียนจบมาที่ก็ช่างที่นั่นนะครับนะคุ้นเคยกับที่นั่นดีแต่เพิ่นว่าช่วงนี้ก็สถานการณ์โควิดนะครับ มีใบปสามใบไผ่สำเนาเก็บไว้ที่ตัวผมนะครับไม่กี่วันทางร้านก็จะส่งมาให้นะครับ ซึ่งว่าจะต้อง นำปืนตัวนี้ไปออกป สี่ทางอำเภอนะครับ ให้ทางอำเภอออกป สี่ให้ ทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนด้านเอกสารนะครับช่วงแรก มีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะรวบรวมเอกสารโดยโดยการที่ว่า มีอะไรบ้างล่ะเข้าไปอบรมเกี่ยวกับด้านการใช้อาวุธปืนนะครับ มีบัตรสมาชิก นะครับบัตรสมาชิกทางสนาม ใบอบรม ผ่านการอบรมนะครับแนบไปเพื่อให้นายพิจารณาดูนะครับ ให้ท่านปลัดแล้วก็ท่านนายอำเภอก็พิจารณา ชมรมกีฬานะครับ การยิงปืนในระบบต่อสู้ ขั้นต้นนะครับ แล้วก็การใช้ยิงปืนลูกซองนะครับการ พกสั้นต่างๆนะครับ นี้ กดสาม แล้วก็มีตัวบ้านของผมนะครับทรัพย์สินอ่ะ ส่วนประเภททรัพย์สิน ประเภททรัพย์สิน ก็มีผมใช้ โฉนดนะครับโฉนดเป็นซึ่งว่าเป็นชื่อของผมเอง แล้วก็ไปสำเนารถนะครับ แนบยื่นไป ผมซื้อว่าออก ในลักษณะของ ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับก็จะมีโฉนดบ้านที่ดินนะครับนะเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน นะครับ แล้วก็ ประกอบอาชีพนะครับซึ่งว่าผมเป็นช่างศิลป์นะครับ ก็เหมือนที่เขากล่าวไว้นะครับจิตรกรก็สามารถเป็นมือกระบี่ได้นะครับแต่นี้เราคนยุคใหม่จิตรกรก็สามารถเป็นมือปืนที่ดีได้นะครับ ก็นำแนบไปนะครับให้นายพิจารณาครับว่าเราทำงานด้านนี้ มีอาชีพการงานนะครับผมประกอบ อ่าประกอบกัน อ่า ครับแล้วก็ มี statement ธนาคารย้อนหลังหกเดือน ครับ บัตรประชาชน บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็ ใบตรวจประวัตินะครับรอผลซึ่งว่าผมรอใบตรวจประวัติจากที่สนนะครับประวัติอาชญากรรม ก็เพิ่งออกมารอไปสองเดือนกว่านะครับก็พอสมควรในการใช้เวลานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรีบก็บอกให้เขารีบได้นะครับแต่ปืนช่วงนี้ก็สถานการณ์อย่างนี้ก็พอจะเข้าใจนะครับอาจจะช้าหน่อย เขาสู้มานะครับความอดทน ครับผม ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคน ที่มีอยากมีปืนทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะเราก็ ทำอะไรก็ได้ให้มัน เราไม่ต้องมาเพราะว่าพะวง อืม เออเพราะว่าพะวงว่ากลัวจะด้านนู้นด้านนี้ด้านกฎหมายนะครับ มันเป็นของร้อนอะไรเงี้ย ว่าหลบเขาเรียกว่าอะไรล่ะลับๆล่อๆหลบๆซ่อนๆนะ ตอนนี้ก็สามารถใช้ป้องกันได้แล้วในบ้านผมเลยนะครับ ออกนอกบ้านไม่ได้ ทรัพย์สินที่เรามี ไม่ต้องนอนเพราะว่าพะวงเกี่ยวเรื่องกฎหมายเลยนะครับตอนนี้ ได้แล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับนะ ใช้ได้เสมอนะครับ อย่าไปกลัวนะครับเราทำในสิ่งที่ที่ถูกต้อง ตามกฎหมายนะครับ อ่าครับผม สวัสดีครับ